สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้โรสก็ได้เวลาต้องมาทำปุ๋ยนะคะ บำรุงผักบำรุงดอกไม้ต้นไม้ที่โรสปลูกไว้ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวมาชวนเพื่อนๆทำปุ๋ยชีวภาพด้วยกันดีกว่าค่ะ สูตรนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพที่ง่ายมากๆ เพียงแค่ไข่ไก่หนึ่งฟอง ยาพาราหนึ่งเม็ดนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ แล้วก็มีน้ำจากที่เราล้างพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็นมที่เหลือในแกลลอนค่ะ เวลาที่เราดื่มนมหมดใช่ไหมคะ มันก็จะมีนมเหลือในแกลลอนค่ะ แล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็เขย่าแล้วเอาน้ำมาใส่ผสม เดี๋ยวเราจะนำมาเป็นส่วนผสมนะคะ ที่เราจะทำปุ๋ยชีวภาพในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็ ตอกไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ค่ะ ตีไข่ไก่ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทลงไปในน้ำค่ะ แล้วก็ยาพารานะคะ ก็ใส่ในถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทุบให้แตกค่ะ ก็จะได้ละลายง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ผสมลงไปในน้ำค่ะ ไข่ไก่ก็จะมี วิตามินโปรตีนแคลเซียมค่ะ แล้วก็ยาพาราก็จะมีสารยับยั้งที่ช่วยยับยั้งพวกแบคทีเรียเชื้อราอะไรต่างๆนะคะ ถ้ารากติดเชื้อราขึ้นมาค่ะ รากก็จะไม่เดินค่ะ แล้วก็จะทำให้พืชผักของเรานะคะ ใบเหลืองไปเรื่อยๆค่ะ รากเน่าใบเหลืองไปไม่เจริญเติบโตค่ะ เราก็ใช้ยาพาราช่วยในการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ ทำให้รากเดินได้ดีขึ้นค่ะ แล้วพอรากเขาเดินดีขึ้น ต้นก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ก็จะแตกยอดแตกใบแตกกิ่งก้านนะคะ แล้วก็พวกโปรตีนวิตามินแคลเซียมต่างๆที่ได้จากไข่ไก่แล้วก็ได้จากน้ำซาวข้าวหรือว่าจากน้ำล้างเนื้อสัตว์อะไรต่างๆค่ะ เขาก็จะมีส่วนที่จะไปช่วยบำรุงให้ต้นพืชผักของเราแตกยอดได้ง่ายขึ้นค่ะ ได้ดีขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นด้วยค่ะ พอรากเจริญเติบโตได้ดี พอต้นสมบูรณ์ดีแล้วค่ะ เขาก็จะเริ่ม แตกดอกแตกผลนะคะ แข็งแรงแล้วก็ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นสูตรปุ๋ยชีวภาพง่ายๆนะคะ ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ไม่กี่อย่างเอง แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่เรามีในครัวเรือนนะคะ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะคะ พอเราผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็ตักใส่ฝักบัวแล้วเราก็นำไปโรยบนดินนะคะ ที่ต้นผักได้เลยค่ะ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งกับพืชผักแล้วก็พวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ ใช้ไปรดบำรุงได้เลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นถึงผลที่ได้นะคะ ไม่กี่วันหลังจากที่รดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พืชแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับจะแตกยอดขึ้นมาใหม่เพียบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นพืชผักหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับที่เพื่อนๆปลูกนะคะ ถ้าสังเกตเห็นใบเริ่มเหลืองค่ะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆมาเตรียมทำปุ๋ยชีวภาพสูตรนี้นำไปรดต้นพืชได้เลยนะคะ จะช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปรดผักกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสูตรปุ๋ยชีวภาพที่เพื่อนๆสามารถทำง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ใช้วัสดุในครัวเรือน ไข่ไก่เพียงแค่หนึ่งฟองนะคะ ยาพาราหนึ่งเม็ด แล้วก็น้ำซาวข้าว หรือว่าน้ำที่ได้จากการล้างเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากๆ แล้วก็ได้ผลดีทีเดียวค่ะ เพื่อนๆจะเห็นถึงผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆใช้รดน้ำพืชผักแล้วก็ดอกไม้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพียงแค่ไม่กี่วันค่ะ เริ่มแตกยอดใหม่เยอะเลยค่ะต้นก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ เพิ่มการเจริญเติบโตให้กับพืชผักดอกไม้ต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ลองนำไปทำดูกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย